สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเตยซื้ออะไรมาอย่างหนึ่ง รู้สึกน่ารักก็เลยอยากจะเอามาให้ทุกคนดู เป็นอันนี้ นี่ค่ะ ก็ไม่มีอะไรมาก ข้างในก็เป็นช็อกโกแลตอย่างนี้ ถ้าที่จริงถ้าเกิดเป็นเขาขายเฉพาะช็อกโกแลตอย่างเงี้ยแต่ไม่ซื้อนะ เพราะว่าช็อกโกแลตยี่ห้อเนี้ยเขาบอกว่าช็อกโกแลตเนี้ยมาจากเบลเยียมแต่มาขายที่นี่มาขายที่ลักเซมเบิร์ก แล้วก็แพงมาก ถ้าเป็นถ้าเป็นแบบขายเพียวๆนี่ ก็ถ้าถ้าใส่ถุงประมาณแค่นี้ จะประมาณสิบกว่ายูโรเก้ายูโรได้ประมาณนิดๆหน่อยๆแต่อร่อย แต่ว่าวันนี้เออเออแต่ว่าเตยซื้อช็อกโกแลตอันนี้มา วันนี้ซื้อมาเยอะเลย เพราะว่าอะไรมาดูกัน อันนี้นะคะแต่ได้อะไรมา อันนี้คืออะไร คือรถเข็น ข้างในอะคะ เป็นโมเดลเหมือนรถเข็นในซุปเปอร์มาร์เก็ตเลย ตรงนี้เขียนว่า Belgium Chocolate by Masan นะคะ เขาทำขายที่มาซันเป็นห้างสรรพสินค้าที่อยู่ที่ลักเซมเบิร์ก ตอนที่เตยซื้อมา มันก็จะมีช็อกโกแลตอย่างนี้ อยู่ในรถคันนี้ เต็มอย่างนี้เลย แล้วก็อยู่ในถุงแบบนี้ วันนี้ไปซื้อมาอีกอันนึง อันนี้ก็เหมือนกัน ข้างในก็เป็นเป็นไข่ เปิดออกมาก็จะมีช็อกโกแลตอย่างนี้ อยู่ในนี้ วันนี้เตยซื้อมา แต่ว่าถ้าเกิดแบบเป็นขายอย่างเงี้ยแต่ไม่ซื้อ แต่เตยชอบอันเนี้ย คือมันซื้อเพราะอยากได้รถเข็นอันนี้ แล้วก็อร่อยมากเลย สมแล้วที่เขาขาย คันเอ่อรู้สึกอันนี้แต่จะซื้อมาเท่าไหร่อะสิบยูโรสิบเอ็ดสิบเอ็ดสิบสองยูโร แต่ว่ามันลดราคาค่ะ เหลือแค่ห้ายูโรค่ะ ก็เลยซื้อมาค่ะ เดี๋ยวจะเปิดให้ดูว่ามันเป็นอะไรข้างใน ยังไม่เปิดเลยเพิ่งซื้อมา แล้วก็มีอีกชิ้นหนึ่งน่ารักมากแต่แดงๆติ้งติ้งติ้งอันนี้เหมือนกัน อันนี้ก็เหมือนกัน นี่ แต่ว่าตอนตีแต่ขับขับรถมามันก็เลยกระเด็นออกไป ตึ้งมาข้างในนี้มีเยอะเลย อันนี้ก็ประมาณสิบสองยูโร คูณเงินบาทไทยก็เท่าไหร่ สิบสอง ตีสักสามสี่ร้อย สามสี่ร้อย แต่อร่อยนะคะ อร่อยมากเลย คือยกเอ่อเขาจะทำมือหมดเลยช็อกโกแลตเขาจะอยู่ที่มาอ่ามาซังเนี่ยเขาจะสาธิตการทำให้ดูว่า มันเป็นแบบมันทำยังไงแต่ละชิ้นแต่ละชิ้นเนี่ยเขาจะมีคนยืนทำให้ดูแล้วก็จะไปดูได้ เขาก็เลยมาขายที่นี่เดี๋ยวจะให้ให้ลองชิมดูเดี๋ยวจะลองชิมดูว่าเป็นรสชาติยังไง อืม อือหื หวานมาก อร่อยมาก อร่อยจริงๆอันนี้ก็เหมือนกัน เคยซื้อเพราะว่าอย่างนี้ พอเรากินช็อกโกแลตหมดแล้ว ก็เอาจะเอาอันเนี้ยมาใส่ของกระจุกกระจิกได้ เนี่ยไอเดียดีมาก ก็เลยอยากแชร์เพื่อนๆว่า เนี่ยบางทีเราขายช็อกโกแลต หรือเราขายอะไรก็ตาม บางทีลูกค้าเขาไม่ได้อยากจะซื้อ สินค้า แต่เขาอยากซื้อ สิ่งที่เป็นเขาเรียกว่าบรรจุภัณฑ์ อย่างเงี้ย ถ้าเกิดขายเพียวๆแต่ยังอยากซื้อเลย เพราะว่าแต่ว่าคือบางทีอ่ะ <coughs> คนที่ชอบกินช็อกโกแลต ถ้าช็อกโกแลตแพงอ่ะเราก็ไม่ซื้อ แพงเกินไปเราก็ไม่ซื้อ แต่ว่าคือเราซื้อเพราะบางทีเราหารเฉลี่ยแล้วเราได้ของที่เราชอบ เพราะแต่เป็นคนชอบของกับจุกกระจิกอย่างนี้ ก็จะเก็บไว้น่ารักดี ถ้ามีอีกก็จะซื้ออีก แบบนี้ นะคะ แล้วก็วันนี้ก็อยากจะนำมานำเสนอแค่นี้ว่า เออ ไอเดีย ถ้าเกิดเราอยากขายอะไร บางทีเราไม่ได้ขายเฉพาะสินค้า เราขายสิ่งที่เป็นบรรจุภัณฑ์ด้วย มันก็จะเป็นทำให้สินค้าเรา <coughs> เป็นที่น่าสนใจ บางทีสินค้าเราอาจจะเป็น คือเราชอบ แต่ว่าบรรจุภัณฑ์เราอาจจะเผื่อลูกเรา เผื่อหลานเราอะไรเงี้ย ก็จะทำให้มีกลุ่มลูกค้าที่ขยายขึ้นนะคะ วันนี้ขอฝากไว้แค่นี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ ลากันไปก่อนนะคะ ขอกินช็อกโกแลตค่ะ